เทศบาลตำบลหนองสองห้อง เดิมเป็นสุขาภิบาลหนองสองห้อง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งสุขาภิบาลหนองสองห้อง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้รับยกฐานะตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลหนองสองห้อง ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่ห้า หมู่ที่ แปด ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย อยู่ห่างจากจังหวัดหนองคายไปทางทิศใต้ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สอง อุดรธานีหนองคาย สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของชุมชนเทศบาลตำบลหนองสองห้อง เป็นที่ราบสลับเนินเขาเตี้ย โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร มีการสร้างบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ตามแนวถนนสายย่อยภายในชุมชน โดยมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่โดยรอบชุมชน เทศบาลตำบลหนองสองห้อง มีพื้นที่ประมาณ สี่จุดห้าสาม ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร ห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด คน มีเขตพื้นที่อยู่ในส่วนตำบลค่ายบกหวาน มี เจ็ด หมู่บ้าน เทศบาลตำบลหนองสองห้อง นำโดย นายสุริยาพรหมโคตร นายกเทศมนตรีตำบลหนองสองห้อง นายสมชายทิพย์สุด รองนายกเทศมนตรี นางปริศนาภกยะ รองนายกเทศมนตรี นางสาวปฏิตาบุญณสาร เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสุพล โพภูมี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ทำเนียบสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นำโดย นายอุทิศวงศ์นุกูล ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นายเด็ดทองเป๊ะ รองประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นางสำลีสิริเพชร เลขานุการสภาเทศบาล นายจตุรงค์พิมพะเคนา สมาชิกสภาเทศบาล นางวาสนาปานิเสน สมาชิกสภาเทศบาล ร้อยตรีนเรศ โกมุทพงศ์ สมาชิกสภาเทศบาล นายสมพงษ์ โคตรวงศา สมาชิกสภาเทศบาล นายรุ่งเรืองชัยนามสง่า สมาชิกสภาเทศบาล นายประกรณ์อร่าม สมาชิกสภาเทศบาล นายสมศักดิ์บุญหล่นทัพ สมาชิกสภาเทศบาล นายอนุพงษ์ชารี สมาชิกสภาเทศบาล และนายเอกรักษ์รักษาโสม สมาชิกสภาเทศบาล นายสุรชาติบวรศักดิ์ ปลัดเทศบาลตำบลหนองสองห้อง และนายบวรวิเศษสุนทร รองปลัดเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนา ประชาชนเขตเทศบาลตำบลหนองสองห้อง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประหยัด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับข้อจำกัดทางธรรมชาติ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พัฒนาเมืองท่องเที่ยวและสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาของเทศบาลตำบลหนองสองห้อง หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาก่อสร้าง ปรับปรุงถนนหนทาง พร้อมรางระบายน้ำ พัฒนาขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะ พัฒนาปรับปรุงลอกคลอง ลำธาร ให้สามารถใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึง สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต พัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดชุมชน ให้ได้มาตรฐานตามนโยบายรัฐบาล ตลาดสดน่าซื้อ สร้างศูนย์และแสดงจำหน่ายสินค้าชุมชน พัฒนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ จัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพึ่งตนเองได้ จัดเบี้ยยังชีพ สงเคราะห์ผู้สูงอายุในเขตเทศบาล สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการวางแผน การส่งเสริมการลงทุน พาณิชยกรรมและการท่องเที่ยว ส่งเสริมอัตราการป้องกันเฝ้าระวังรักษาบำบัดผู้เสี่ยงติดยาเสพติด และรักษาชุมชนให้เข้มแข็ง ส่งเสริมระบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว อุบัติเหตุอาชญากรรม และการบรรเทาสาธารณภัย สี่ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย จัดอบรมศึกษาดูงานพนักงานเทศบาล แนะนำประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านการบริการ กฎหมาย ข้อระเบียบ ให้ประชาชนทราบ การพัฒนาตนและสังคม ให้เข้มแข็ง และเข้าร่วมมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาโดยนำระบบประชารัฐ การมีส่วนร่วมสามารถตรวจสอบได้ พัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน และปรับปรุงพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ และสถานที่ปฏิบัติงาน ห้า ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดอบรมผู้นำชุมชนและเยาวชนในเขตเทศบาล เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดหาที่ทิ้งขยะและจัดระบบการกำจัดขยะมูลฝอยให้ถูกหลักสุขาภิบาล ความสำเร็จในครั้งนี้ ในนามของเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ขอมอบให้เป็นของขวัญแห่งความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวหนองสองห้อง พวกเราคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ขอปฏิญาณว่าจะตั้งใจทำงานและเป็นผู้ประสานงานหน่วยงานต่างๆ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดของพวกเราชาวเทศบาลตำบลหนองสองห้อง และพร้อมจะเดินหน้าไปข้างหน้า พร้อมๆกับประชาชนชาวเทศบาลตำบลหนองสองห้องทุกๆคน เพื่อร่วมกันพัฒนาบ้านเราให้มีความเจริญและมีสันติสุข พัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ให้บรรลุวิสัยทัศน์ของจังหวัดหนองคาย หนองคาย เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์ ท่องเที่ยววิถีลุ่มน้ำโขง เชื่อมโยงการค้าชายแดน